สวัสดีครับทุกท่าน เรื่องนี้ไม่ได้เป็นแค่คำเล่า หากแต่เกิดขึ้นจริง กับหลวงพ่อมีศิษย์ผู้ใฝ่รู้ และหลวงพ่อสำลีอาจารย์ผู้เก่งกล้าในศาสตร์ลี้ลับ ครั้งหนึ่งในเส้นทางการศึกษาวิชาอาคมของหลวงพ่อมี ท่านได้มุ่งมั่นเล่าเรียนจากครูบาอาจารย์ผู้เรืองเวทในยุคนั้น และหนึ่งในวิชาที่ลึกลับ น่าทึ่งและหายากที่สุด ก็คือ คาถาปลุกหัวใจลิงลง ศาสตร์ที่ต้องอาศัยสมาธิแน่วแน่ และพลังจิตอันกล้าแข็งเป็นอย่างยิ่ง ผู้ที่เชี่ยวชาญวิชานี้ไม่ใช่ใครอื่น คือหลวงพ่อสำลี พระอาจารย์ผู้ขึ้นชื่อว่าเก่งกล้ายิ่งกว่าผู้ใด ก่อนพิธีจะเริ่ม ท่านได้กล่าวกับพระลูกวัดด้วยเสียงเรียบ แต่แฝงความตึงเครียดว่า ถ้าผมมือสั่น ตัวสั่นเมื่อไร ช่วยกันจับไว้ให้ดีนะ เสียงนั้นยังคงดังกล้องอยู่ในใจของพระเณรที่นั่งล้อมกันอยู่ในกุฏิไม้เงียบสงบ แต่ความเงียบนั้นกลับเต็มไปด้วยแรงอำนาจบางอย่างที่มองไม่เห็นแต่ทุกคนรู้สึกได้ เมื่อพิธีเริ่มขึ้น หลวงพ่อสำลีพนมมือทำจิตให้นิ่งสงบ ก่อนเริ่มท่องคาถาหัวใจลิงลมอย่างช้าๆ เวลาผ่านไปเพียงไม่กี่นาที มือของท่านเริ่มสั่นและสั่นแรงขึ้นเรื่อยๆ หัวเข่าทั้งสองกระทบพื้นไม้ดังกึกก้อง ตุบ ตุบ เสียงหายใจดังฟืดฟาดรุนแรงอย่างน่าพลันพรึง และแล้วร่างของหลวงพ่อสำลีก็เริ่มกระโดดโลดเต้นคล้ายลิงป่า จับโน่นเกาะนี่ปีนป่ายไปมาว่องไว ปราดเปรียว จนพระเณรทั้งกุฏิถึงกับตะลึง หลวงพ่อมีซึ่งอยู่ในเหตุการณ์นั้นด้วย เล่าว่า ถ้าหลวงพ่อสำลีพุ่งออกนอกหน้าต่างไปจริงๆ คงไม่มีใครห้ามทัน พระหลายรูปพยายามช่วยกันจับ แต่แรงของท่านแทบจะจับไม่อยู่เลย จนกระทั่ง พระอาวุโสผู้รู้ทันวิชาได้ตบเข้าที่ร่างของหลวงพ่อสำลีอย่างแรง อาการจึงสงบลงในที่สุด ครั้นหลังจากเหตุการณ์นั้น หลวงพ่อสำลีได้ถ่ายทอดวิชาหัวใจลิงลม รวมถึงคาถาอาคมลี้ลับอื่นๆ ให้กับหลวงพ่อมีอย่างหมดเปลือก และนั่นเองคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้หลวงพ่อมีกลายเป็นพระผู้ทรงอาคม จิตแน่วแน่ในสมาธิและมีพลังจิตสูงส่ง เป็นที่เคารพศรัทธาของญาติโยมจนถึงปัจจุบัน เรื่องราวของหลวงพ่อมีกับวิชาหัวใจลิงลมก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ วิชาอาคมไม่ใช่ของเล่น ไม่ใช่เรื่องล้อเล่น แต่เป็นศาสตร์ที่ต้องใช้ทั้งศรัทธา สมาธิ และจิตใจที่มั่นคงอย่างแท้จริง หากคุณชื่นชอบเรื่องเล่าแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับเรื่องเล่าอาถรรพ์วิชาเร้นลับ และเกจิอาจารย์ผู้มีพลังเหนือธรรมชาติ สวัสดีครับ